นะครับวันนี้ก็มาที่ศูนย์ราชการจังหวัดด้านมาดูแลเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบโดยเฉพาะนะครับมีทั้งทางท่านรองนายกร,รัฐมนตรีว่าการ so มาไทยที่เป็นปการปกครองแล้วก็ท่านร,รัฐมนตรีช่วยคลังน,นะครับแล้วก็สํานักง,งานตำรวจแห่งชาติผู้ชักผู้ชักการภาคา่านะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งปัจจุบันที่น่านเองก็มีเข้ามาแจ้งแล้วประมาณ500อกว่ารายแต่ว่าเข้ามา ตามได้ประมาณแค่ร0อยกว่าลายนะครับร้อยกว่าลายเท่นั้นเองนะครับเป็นมูลค่านี่ประมาณ3 3ล้านซึ่งถือว่าตั้งแต่วันที่1นธันวาคมมาที่เราเปิดลงทะเบียนมานี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงมหาไทยที่เป็นเจ้าภาพตรงนี้นะครับแต่ว่าเรามานั่งดูกันว่ามันจะสามารถทําอย่างไรให้ดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับโดยการที่เราเข้าใจว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่า500รลายมาลงท BMW, ะเบียนไว้แต่ตามได้แค่ร้อยกว่าลายมันน้อยไปหน่อยนะครับอาจจะมีเห็นว่าข้อมูลขาดบ้างเบอร์โทาารศัพท์ไม่เต็มบ้างอะไรบ้างผมก็ได้มีการสั่งการไปนะครับแล้วท่านรองนายกอนุธินเองก็มีการสั่งการไปที่มหาดไทยว่าให้ลงไป proactive หน่อยลงไปควานหาคนเหล่านี้ออกมานะครับถ้าเกิดในอำเภอไม่พอก็ใช้กำน,นันกำนันไม่พอก็ใช้ผู้ใหญ่บ้านตามลงไป เพื่อที่จะดึงเขาเข้ามาให้ได้เขาก็จะได้เข้ามาสู่ระบบในการไก่เกียร์หนี้สินได้ตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เข้ามาลงทะเบีเนเนยนในเวลาทําการของราชการแต่ผมเมื่อกี้พูดคุยกันเองเนี่ยท่านท่านรองนายกก็บอกว่าน่าจะเราจะเปิดตลาดนัดแก้หนี้นอกระบบนะครับโดยการที่เชตวันมาเลยเสาร์อาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยเราตั้งที่สาราการจังหวัดนี่แหละแล้วก็เอาทั้งฝ่ายการปกครองสำนักส่วนแห่งชาติ กระทรวงกรากรคังทกสแล้วก็ออมสินมาด้วยนะครับมาเปิดเลยมาเปิดเต้นแล้วก็รับฟังปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่างอย่างบรุราาการนะครับเมื่อกี้ก็มีตัวอย่างมา3-4เคสนะครับบางท่านนี่น่าสงสารมากบอกว่าเงินกู้อยู่8 0 0 0 0บาทจ่ายดอกเบี้ยวันละ4 0 0พันดอกเบี้ยนะวันละ4,000ดอกเบี้ยอย่างเดียววันละสี่พ จ่ายมาหลายปีแล้วจ่ายมาหลายแสนบาทแล้วขอโทษทีนะครับดอกเบีย้ยวันละสี่พันบาทเนี่ยเงินเดือนออกมาแล้วนะคูณมาสามสิบวันเนี่ยเยอะกว่าเงนินเดือนนายกนะถ้าท่าฟังแล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะวันละสี่พันบาทวันละสี่พันบาทต้องจ่ายดอกเบีย้ยกับเงินต้นแปดหมื่นบาทจ่ายมาหลายปีแล้วเคสนี้เนี่ย ผมก็สั่งทางผู้ชาวยการภาคท่าไปว่าต้องเรียกมาเจรจาแล้วจบเลยเพราะจ่ายมานานแล้วมันทบต้นไปหลายหนแล้วนะครับต้นลบทบต้นและดำเนินคดีด้วยแต่ว่าทางลูกนี้เองก็มีความกังวลว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีความเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ความมั่นใจว่าเรารับประกรันความปลอดภัยทางสำนังกางานตำรวจแห่งชาติและผมรับประกันความปลอดภัยของของลูกนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นไม่ได้กับลูกนี้คนนี้ นะครับตรงนี้เราทำเป็นตัวอย่างเลยในการที่เราจะแก้ไขนี่อย่างบูรณาการนะครับเราก็ต้องดำเนินคดีต่อด้วยนะครับอันนี้ก็มาฟังปัญหาที่พื้นที่เลยนะครับก็ขอขอบคุณหน่วยงานพื้นที่ที่ได้จัดมาพูดคุยกันจริงจริงจัง,จงไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่สําเร็จมีแต่เรื่องที่ดีๆเรื่องไหนที่มันยังอยู่ในขั้นตอนในการเจราจาไม่ได้รับการร่วมมือจากท้องที่ยกตัวอย่างเช่นพอมีปัญหามาคุกคามเรียกไปที่ตู้ตํารวจตํารวจก็บอกว่า จ่ายเงินก็ไปเถอะมันก็จบผมไม่ผมไม่พูดถึงว่าในอดีตเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มาเอาโทษกับผู้พิทักษ์สันติราแต่ผมบอกว่าเราเราิ่มต้นกันใหม่วันนี้เราแก้ไขปัญหากันดีกว่านะครับปีนี้อยู่แปดหมื่นจ่ายจ่ายอยู่วันละสี่พันเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่ามันมันเกินไปแล้วละ่ะนะครับสังคมไทยอยู่ไม่ได้หรอกนะครับเป็นหน้าที่รัฐบาลนี้ที่ต,ต้องขจัดปัญหนานี้ให้หมดไปแล้วคืนรอยย้มให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ 哎呀，真。